กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันพุธที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ตรงกับแฮมสิบค่ำเดือนสามเหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากันทางจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้เป็นข่าวจากกองสวัสดิการสังคมนะเจ้า แจ้งในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ยืนยันสิทธิ์ ผู้ตีจะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะเจ้า ซึ่งก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับผู้สูงอายุรายใหม่ที่ยังบ่เคยลงทะเบียนมาก่อนนะเจ้า ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่จะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้ว แล้วก็ผู้สูงอายุที่ จะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือเกิดก่อนวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยเก้า นะเจ้า หรือผู้สูงอายุที่ย้ายภูมิลำเนาเข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลางนะเจ้า ขอให้ท่านเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายนะเจ้า ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่เป็นปัจจุบัน สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยของผู้ที่มีสิทธิ์ หรือของผู้ที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิ์นะเจ้า แล้วก็ในกรณีที่ให้ผู้อื่นมายื่นแทนก็จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจ พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจมาตวยนะเจ้า นำเอกสารดังกล่าวมา ยื่น ประกอบการยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะเจ้าตีกองสวัสดิการสังคม ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าเป็นข่าวจากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะเจ้าแจ้งประชาสัมพันธ์ การหยุดปฏิบัติงานรักษาความสะอาดในช่วงของเทศกาลวันหยุดขึ้นปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้า ซึ่งตามตีทางคณะรัฐมนตรีเปิ้นได้มีการประกาศ คือระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันหยุด ในช่วงของเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็เป็นการหยุดติดต่อกันยาวนานห้าวันนะเจ้าซึ่งทางงานรักษาความสะอาดก็ถือว่าเป็นงานบริการสาธารณะในเรื่องของการรักษาความสะอาดการเก็บขยะมูลฝอยจากอาคารบ้านเรือนภายในชุมชนของตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้าซึ่ง อ่าที่ผ่านมาก็มีการปฏิบัติงานเป็นประจำยกเว้นวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ในบางช่วงของเทศกาลสำคัญนะเจ้าดังนั้นใน อ่าในช่วงของเทศกาล วันหยุด ปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้าก็ ขอแจ้ง อ่าวันหยุด จำนวนสองวันด้วยกันนะเจ้าก็คือวันอังคารที่สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็วันพุธ ที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้าซึ่งในช่วงวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบธันวาคมก็ยังคง ปฏิบัติงานตามปกตินะเจ้าแต่ว่าในช่วงของปีใหม่ก็จะ เป็นการหยุดคือกับพนักงานรักษาความสะอาดสองวันด้วยกันนะเจ้าก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้าดังนั้นก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์คือกับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วถึงกันตวยนะเจ้า มาฟังข่าวจาก อ่ากองคลังกันพ่องนะเจ้าก็เป็นการขยายระยะเวลาดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะเจ้าซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีการขยายระยะเวลาออกไปแห่งสองเดือนนะเจ้า ซึ่งในเรื่องของการประกาศรายการที่ดิน ก็จะ ดำเนินการในห้วงเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประกาศราคาประเมินในห้วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแจ้งประเมินก็จะอยู่ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็การ ชำระภาษีนะเจ้าการชำระภาษีก็จะอยู่ในห้วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้า หาก การเสียภาษีท่านบ่ต้องการเสียภาษีป้ายของป้ายใดในปีต่อไปนะเจ้าก็บ่ได้ลืมปลดป้ายออกนะเจ้าหรือหากว่าท่านต้องการที่จะมีการแก้ไขข้อความใน อ่าป้ายคือเสียภาษีในอัตราที่น้อยลง ท่านก็จะต้องดำเนินการ ก่อนเข้าวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้าซึ่งการติดป้ายก็ขอให้ท่านติด เตาติจำเป็นนะเจ้าเนื่องจากว่าภาษีป้ายน่ะเปิ้นจะคิดโดยเราจะเสียเป็นรายปีนะเจ้าซึ่งก็ถือว่าเป็นภาษีที่จัดเก็บล่วงหน้านะเจ้าดังนั้นถ้าเกิดว่าอ่าแม่จะติดมาตลอดปีท่านก็จะต้องเสียภาษีของปีนั่นทั้งปีนะเจ้าดังนั้นถ้าเกิดว่าต้องการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ขอให้ดำเนินการแล้วก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้าเป็น ข่าวจากกรมการจัดหางานนะเจ้า กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานเปิ้นก็จะมีการเปิด จดทะเบียนสำหรับแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามนะเจ้าตีทำงานอยู่ในประเทศไทยโดยบ่ถูกต้องตามกฎหมายโดยให้นายจ้างหรือว่าผู้ที่ได้รับมอบอำนาจจากนายจ้างเนี่ยยื่นบัญชีรายชื่อ ความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวพร้อมรูปถ่ายผ่านระบบออนไลน์นะเจ้าจนถึงตั้งแต่วันที่สิบหก ถึงสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเจ้าก็คือตั้งแต่สิบหกถึงสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบของกรมการ ผ่านระบบของกรมการจัดหางานนะเจ้าซึ่งสำหรับแรงงานต่างด้าวตีใบอนุญาตทำงานหมดอายุ ในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ยื่นเอกสารต่ออายุใบอนุญาตทำงานภายในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับแรงงานสัญชาติลาวแล้วก็เวียดนามต้องเดินทางออกประเทศไทยภายในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดหากประสงค์จะทำงานในประเทศไทยต่อก็ให้เดินทางเข้ามาทำงานตามระบบของการ เอ็ม โอ ยู นะเจ้าดังนั้นในเรื่องของการยื่นเอกสารขอให้ท่านยื่นเอกสารโดยเร็วนะเจ้าเพราะว่าหากยื่นเอกสารล่าช้าก็อาจจะบ่ได้รับความสะดวกเนื่องจากว่าตอนนี้ก็มีผู้ติดต่อประสานที่จะยื่นเอกสารเป็นจำนวนนักนะเจ้าดังนั้นท่านไหนที่อยากจะสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะเจ้าก็สามารถติดต่อได้หลายช่องทางนะเจ้าอย่างเช่นอ่าทางเพจ Facebook ของกรมการจัดหางานนะเจ้าหรือทางเบอร์สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสองนะเจ้าก็สามารถที่จะติดต่อข้อมูลหรือว่าสอบถามข้อมูลรายละเอียดเบื้องต้นกับกรมการจัดหางานได้นะเจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้าก็เป็นประกาศคณะกรรมการเลือกตั้งนะเจ้าในเรื่องของการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะเจ้า อาอาศัยความในมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งนะเจ้าซึ่ง พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นนะเจ้าซึ่งตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนออกเป็นยี่สิบสี่เขตเลือกตั้ง โดยมีสมาชิกเขตเลือกตั้ง ละหนึ่งคนนะเจ้าในพื้นที่ของ อำเภอเมืองลำพูนเฮานะเจ้าก็จะมี จำนวนสมาชิกที่พึงจะมีการเลือกตั้งทั้งหมดเก้าอำเภอจำนวนเก้าเขตเลือกตั้งนะเจ้าซึ่ง เขตเลือกตั้งตีในพื้นที่ตำบลบ้านกลางเฮาอยู่ก็จะมี อ่าเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะเจ้าซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหมู่ที่สี่และหมู่ที่สิบนะเจ้า เขตเลือกตั้งที่สองหมู่ที่สิบสอง และเขตเลือกตั้งที่เจ็ดนะเจ้า ก็ประกอบไปด้วยหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สอง หมู่ที่สามหมู่ที่ห้าหมู่ที่หกหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่แปดหมู่ที่เก้า และหมู่ที่สิบเอ็ดนะเจ้าก็อ่าเป็นอ่าเขตพื้นที่เลือกตั้งนะเจ้าตีอ่าประกอบไปด้วยท้องที่ตี พื้นที่ของตำบลบ้านกลางของเฮาได้มีเขตเลือกตั้งอยู่นะเจ้าก็คือเขตเลือกตั้งที่หนึ่งหมู่ที่สี่หมู่ที่สิบ เขตเลือกตั้งที่สองหมู่ที่สิบสองนะเจ้าแล้วก็เขตเลือกตั้งที่เจ็ดหมู่ที่หนึ่งสองสามห้า หมู่ที่หกหมู่ที่เจ็ด หมู่ที่แปดหมู่ที่เก้าและหมู่ที่สิบเอ็ดนะเจ้าซึ่งก็จะมีการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้วต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพ์